ผีนางรำจ้ะ
เออ
พาอีหล่ารำ
รำแบบใด
รำ
เฮ็ดมือจั่งใดเบิ่งดู
เฮ็ดให้เบิ่งแหน่เฮ็ดมือใด
<coughs> จั่งซี้จ้ะ
บ่สูงสูง
เอาสูงๆบ่เห็นปาดมันฮอด
คำเตือน การจัดทำข้อมูลเราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกาพารวยครับผมมื้อนี้แอดไพซีมาตามแนวทางผีนางรำของน้องลิต้านะครับล่าสุดผีนางรำมาบอกสามโตตรงๆเลยนะครับผมเดี๋ยวมาลุ้นมารับชมนำกันนะครับล่าสุดนะครับมีแนวทางของเจนุชมาฝากด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้มีของน้องลิต้าแล้วก็ของเจนุชนะครับผมสำหรับแนวทางจะได้ตัวใดเดี๋ยวไปลุ้นไปรับชมนำกันในคลิปนะครับผมไปกันได้เลยครับ
จ้า
จ้า
สวัสดีครับผม
เอาบัดนี้ว่าอีหลาไปไสมาคือหายโดนแท้
ได้อยู่
ไปนอนไส
นอนอยู่บ่อดินจ้ะ
อีหลาเว้าแฮงได้บ่ไปนอนไสก็ลูก
อยู่บ่อดินจ้ะ
ไปนอนกับไผ
นอนกับพ่อแม่จ้ะ
โอ้พ่อแม่ก็นอนอยู่หั่นบ่
จ้ะ
ที่ว่าผีมาหาน่ะมาหาอยู่ไสลูก
อยู่ใดก็บ่รู้จ้ะ อยู่ในป่า
ในป่า
ฝันบ่
จ้ะ
โอ้เจนุชอันเคยไปบ่บ่ดินหม้องนี้
หม้องนี้น่ะ
หม้องที่แม่น้องต้าพาน้องต้าไป
เคยไปอยู่
เออ
เคยไป
มันเป็นจั่งใดอัน
มันมีแต่ป่า
ประวัติไหม
โอ้ ประวัติน่ะ
เออ
โอ้ มันเป็นนั่น มันเป็นแถวที่นั่นเพิ่น แต่ก่อนสมัยก่อนเพิ่นนั่นตายอยู่หั้นเดะ สมัยก่อนน่ะนะ
เออ
เออ มันก็เลยเป็นอดีตมา
เพิ่นตุย
เออ เพิ่นตุยเพิ่นตุยแต่เพิ่นจั่งใดล่ะ
เพิ่นตุยแบบใด
มันเป็นสงครามอิหยังดอกของเพิ่นดอก บ่รู้จักคือกัน เพิ่นก็มีคนเว้าให้ฟังเนาะ
อ๋อมองฟังกระดูก
แม่น หม้องฝังกระดูกคน
อืม
อืม นั่นล่ะ
หันใส่กล้องแม่ลูก
แม่เพิ่นก็เลย
เห็น
กีตาร์
นั่น
ลุงเสือกได้เลยเออ
มองกล้องหน่อยลูกเออ
ยิ้มดู ยิ้มใส่กล้องดู
เป็นจั่งใดคือซึมเศร้าแท้มื้อนี่
ไปอีกบ่
ไปที่ไปเบิ่งหนังอีกบ่
ไปบ่ ไปเบิ่งหนังอีกบ่ พาไป
อยากไปเบิ่งบ่
สิไปบ่
สิพาไปขึ้นบันไดเลื่อน
เออ ไปบ่
ย่านบ่ย่านบันไดเลื่อนบ่ลูก
บ่แม่นย้านบ่ทันได้เซาอยู่บ่ ย้านบันไดบ่ทันได้เซาเลย
พาอีหลาไปเบิ่งหนัง
โอ้ยหน้าตกสีพู้นเนาะ
เออ
ครับ
อืม
คันถืองวดนี้ไปเบิ่งหนังบ่
ไปบ่
บ่รู้จ้ะ
<laughs>
เป็นหยัง
งวดนี้ก็ขึ้นลิฟต์ตั่วงวดนี้
ย้านบ่ย้านบันไดเลื่อนติล่ะ
โอ้ยจั่งแม่น
มันสิพาหยังเกาะ
ฮะ
หงายหลังจ้ะ
มันสิพาหงายหลัง
มันสิพาหงายหลัง
อันอีหลาก็บอกถูกอยู่เด้เนาะมื้อนั้นแหมอีหลาบอกสามหกเด้เนาะที่มาหาแม่บท
แม่นเออแม่น
งวดก่อนพู้นเนาะ
อือ บอกถูกอยู่สามหกน่ะ
บาดนี้เพิ่นบ่อยู่
เพิ่นบ่อยู่บ่ได้เฮ็ด
เพิ่นไปนอนบ่บ่เจนุช
ไปนอนบ่ซุมื้อ
เอาเพิ่นสิไปกับแม่เพิ่นติ
แม่น
โอ้พ่อเพิ่นไปเฮ็ดหยังก่อจั่งค่อยได้นอนบ่
ไปเฝ้าเพิ่นให้เขาตั่ว
เพิ่นทำงานหยัง
ทำงานแล่นดินให้เพิ่น
โอ้ขับรถจ้ำ
แม่น
เป็นหลานเจนุช
แม่น
เออที่เฮาบ่พอนี่คือพ่อกับแม่เอาไปอยู่บ่อดินนำ
ไปเอาไปอยู่บ่อดินซุมื้อ
อืม
สีก็เลยตกแล้วบ่เห็นบ่สีตกเลย
ผีตกเลยดำเลยติลูก
เออ ดับปึ๊ดเลยตากแดดหลาย
อีหลาฝันจังไดเว้าฟังแหน่อันไปนอน
ฝันเด้อบัดนี้เว้าแรง
กับผีนั่น
ฝันว่าเห็นผีนางรำจ้ะ
เออ
พาอีหล่ารำ
รำแบบใด
รำ
เฮ็ดมือจั่งใดเบิ่งดู
เฮ็ดให้เบิ่งแหน่เฮ็ดมือแบบใด
จั่งซี้จั่งซี้ล่ะ
โอ้อีหลาลำบ่เป็นบ่ ผีก็เลยมาพาลำ
จ้ะ จ้ะ
ผีมาพารำ
มันบอกจั่งใดบัดนี้
แล้วเขาบ่ได้บอกเลขแต่เขาจับมืออีหล่า
จับมือโอ้จับมือ
ให้แบบว่าเฮ็ดจั่งซี้
เออ
สามห้า ทำว่าเจ็ดก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะ
บ่
อื
โอ้
ม สามห้าเจ็ด
สามห้าเจ็ด
เขาสิยกมือเลยอ่ะตัวตัวสามนี่ยกจั่งใด
จ้ะ
ยกไปไหนยกดู
สามเฮ็ดจั่งซี้ล่ะ
เออ
ยกขึ้นจังยกขึ้นทางหน้าในลูกมันบ่เห็นเออยกนิ่งๆยกขึ้นอีก เออนี่คือสามผีมันเฮ็ดจั่งซี้
เออ เออแล้วก็
เดี๋ยวเด้อขอถ่ายรูปไปแหน่มันเฮ็ดจั่งใดเดี๋ยวเด้อพี่น้อง บาดนี้สามบาดมันว่าจั่งใด
ห้า
มันยกขึ้นจั่งซี้ติโอ
ยกขึ้น
เออ
้ห้า
แต่ยกนิ่งหน่อยลูก
เออ หันไปทางพุ่นแหน่ให้เจ๊แดงเบิ่งนำแหน่เลขห้า บาดนี้
<laughs>
โตสุดท้ายผีมันยกแบบใด
อะไร
จั่งซี้ล่ะ
บ่สูงสูง
เอาสูงๆบ่เห็น ปาดมันฮอดเจ็ดบ่นั่นโอ้ฮอดอยู่ คือเก่งแท้พี่น้อง
สามห้าเจ็ดนะครับผม
สามห้าเจ็ด
หางเดียวบ่ลูก
ผีพายก ผีพายกมือ
หางเดียวเลยล่ะ
จ้ะ
อื
หางเดียว
ม อันนี้คือเลขเจ็ดเนาะ นี่ที่แรกสามบาดนี้ยกที่สองหายกที่สามนี่เจ็ดยกมือเนาะ มันก็พาอีหลาล่ำเลยติบัดนี้
จ้ะ
อีหลาย้านบ่ในฝันนั่น
ก็บ่ล่ะ
แต่กี้อีหลาอั่นเห็นผีอยู่เรือนก็เห็นบ่ลูก
จ้ะ
เป็นจั่งใดผีอยู่เรือน
ก็เป็นผีปอบจ้ะ
มันยืนอยู่ข้างรั้วบ่
จ้ะ
แต่อีหลาเห็นที่ว่าไปซี้แม่โบเบิ่ง
จ้ะ
เรือนอีหลาติดป่าช้าบ่
ติดจ้ะ
อือก็เลยเห็นผีแต่น้อย บาดนี้เจนุชมักบ่สามห้าเจ็ด
นะ
มักนำเขาบ่
<laughs> มันมักอยู่ แต่บ่สู้เจ้าของดอกว่า <laughs>
เออเจ้าเจ้าเสดอตื่นมื้อนั้นแม่นอิหยังก่อเจ้าฝันติ
โอ้ยฝัน
ฝันว่าจั่งใด
นอนไปมาแล้วผู้หญิงมาบอก
เออ
มาเสยเนาะ
บอกตัวใด
บอกสามตัวเลยแหละ
ติตัวใดเจนุช
เออ สามตัวเลยตัวที่บ่มีตัวอื่นนั่นเลย
อืม
เก้าสี่สี่แหละเนาะ
อ
ตัวเดียว
ืม
เก้าสี่สี่
แม่น
เป็นผีหรือเป็นคนครับมาบอก
เป็นผีมาบอกเลยผู้หญิง
อืมผีผู้หญิงมาบอกเก้าสี่สี่
จ้ะเก้าสี่สี่ตัวเดียว
ครับ
นอนกลางเว็นนี่นี่นอนอยู่นี่แหม
เจ้าฝันคักเลยติเจ๊
อ๋อฝันยามเว็นเลยมาครับ
ฝันยามเว็นนอนเอากลางเว็นคักไง
โอ้
นอนหันหลังบ่ถึงห้านาทีบ่
ครับ
โอ้ยมาเลยเอาเลขบ่เพิ่นว่าเลขอิหยังอีกก็ว่าจั่งซี้ห้าสี่สี่เก้าสี่สี่เพิ่นว่าก็เอาได้ไปหยังเพิ่นว่านอนอยู่หั่นติเพิ่นว่า
เออ
สะเดิดสะเดิดว่าโอ้ย
แล้วนอนอยู่หน้าต่างนี่บ่
ลุกขึ้นเลย แม่น
บัดนี้มืดอีน้องต้ามานอนนำมาฝันบ่
น้องตามานำ
เออ
น้องตานอนในห้องพระมื้อนั้นน่ะ
โอ้แยกกันนอน
แยกกันนอนตามปกตินี่ถ้าอยู่ผู้เดียวก็สิมื้อนั้นก็ก็มีมามาเคาะมาเคาะประตูแรงเคาะประตูจั่งซี้ล่ะเคาะหน้าต่างเลยมื้อวันโกนน่ะมาเคาะประตูเลยก็เลยรู้ว่าโอ้
เอาเอา ของเจนุชนะเก้าสี่สี่
แม่น
ของน้องนิตาตัวใดก็ลูก
สามห้าเจ็ดจ้ะ
สามห้าเจ็ด
สามห้าเจ็ดคือสิได้ของเจนุชกับน้องนิตาเนาะ
แม่น
เจนุชผีผีมาบอก
หก
เก้าสี่สี่
เก้าสี่สี่
ของน้องต้าสามห้าเจ็ดเม็ดเดียวบ่ลูก
จ้ะ
เม็ดเดียว
สองตัวก็บ่มี
บ่จ้ะ
ตัวเดียวเลยสามตัวตัวเดียวเอาก็ดีได้เนาะงบหน่อยเจนุชเอาย่ายก็หลานไปซีแมนเก้าสี่สี่บ่เจ
บ่มี ตัวเดียว เก้าสี่สี่
เก้าสี่สี่กลับหัวเป็นหกสี่สี่โอ้งามอยู่ได้ละ
น่ะ
เก้าสี่สี่หกสี่สี่
เนาะหกสี่หกสี่
มักนี่ล่ะฝันแล้วก็เลยมักเลยอยากได้ลอตเตอรี่จักนั่นอยู่นี่
อืม
หาลอตเตอรี่บ่ทันได้ดอก
มัก บ่มักน้ำหลานติสามห้าเจ็ด
อืมใจมันของเจ้าของแหม
<laughs> บ่เปลี่ยนใจว่าติ
<laughs> บ่บ่เปลี่ยนใจ
เอา
หาลอตเตอรี่บ่ทันเจออยู่ตอนนี้สิซื้ออยู่ใกล้
ของเจนุชเก้าสี่สี่ของน้องต้าห้าสามเจ็ดไปน้ำกันกับหลานโลดเนาะงวดนี้เนาะ
อืม แม่นไปนำกันโลด
บ่ไผกับไผ
บ่ไผกับไผล่ะ
ยกน้ำกัน
เอาเอาคนละรางวัลก็ได้ครับ
อาแม่น
เอาคนละรางวัลหน้ากับหลานเอา
ผู้หนึ่งเอาบนผู้หนึ่งเอาล่าง
จับในเจนุชอันสิเออยกขึ้นจักน้อยอีหลามากว่าลูก
มักอยู่จ้ะ
เอาของอีหลาก็ของยายนุชผู้ใดสิถือ
อีหล่าจ้ะ
ของอีหลา
นั่นมาที่นี่
บ่พลาดเลยเนาะของอีหลาเลยเนาะว่าติ
บ่สู้ผีนางรำแล้วบัดนี้
อือบาดนี้ไผกับไผแล้วว่าบาดนี้
เดี๋ยว
<laughs>
อีหลาผีอิหยังมาบอกกับลูก
ผีนางรำจ้ะ
บอกตัวใดกะจ้า
บอกสามห้าเจ็ดจ้ะ
บัดนี้เจนุชผู้ใดมาบอก
ผู้หญิงมาบอกผีเก้าสี่สี่
ผีคือกัน ไผ
มีแต่ผี
อ๋อ
สีแม่น
เนาะ
ผีกับผีบัดนี้
เออ อยู่หน้าต่างนี่แหม
ผีหลายถึง
ว่ายังว่าดอน
เอาผีมาแห้งเด้หากินน้ำผีเด้
ผีมาแห้งเด้อตอนนี้
อันมาตั้งผีนะเจนุชเออ
ผีหลายเด้อ
ของไผสีถือลูก
ฮะ พี่นุชจะหากินกับผีเปล่า
อีหลาของไผสิถือ
เออก่อน
ของอีหล่าจ้ะ
อ้าว
ของอีหลา
ของอีหล่ะเอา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 
เดี๋ยวบ่ต้องเว้าเลยเจนุช ของของไผสิถือก็
ของอีหล่าจ้ะ
โอ้ของอีหลา เจนุชนี่ซิดซ้ายเลยตัวสันนี่อีหลาสิถือ
ฝันไปฝันฝัน
เอาปะทะปะทะกันหลานได้มือนี่เนาะ
ถ้าถูกนี่ใช่ยายนุชพาไปดูหนังอีกไหมลูก
ไปจ้ะ
ไป
ไปขึ้นบันไดเลื่อนใหม่เนาะ
อ่า
เออ
พาขึ้นไป
มันหนาซีด
พอเว้าเรื่องบันไดเลื่อนนี่เงียบกริบเลย
เออ เจนุชพาหลานไปเบิ่งหนังติ
เออสิพาไปอีกอยู่
หลานบ่เคยไปจักเที่ย
แม่น สิพาไปอีกอยู่
เออ เอาเอามาก่อนบัดนี้เจนุช
บ่ไปมันบ่ชินด้วย
สิไปอีกบ่เบิ่งหนังน่ะนะ ย่านน่ะติ
ไปบ่
เอาเอาตัวไหนสิออกก็ลูกบอกมันถึก
สามห้าเจ็ด
โอ้สามห้าเจ็ด
แคนแคน
จ้ะ
บ่ออกดอก
ของเจนุช
บ่ออกได้จั่งใด
ของง่ายพุ่นน่ะ
บ่เชื่อ
เอาถ้าเบิ่งเก้าสี่สี่เบิ่งก่อน
เออ
แต่ถ้าเบิ่งของข้อย
เออสิถ้าเบิ่งคือกันล่ะ
เออเออ
เออลองเบิ่งตัว
เอากันจักตั้งได้ไหม
อ่าไผสิดัง
เออไผของเจนุชตัว
อืม
เออ
ไหน
เก้าสี่สี่
เก้าสี่สี่
ของไผ่ที่ออก
ของไผสิออก
ว้ายก็ของยายสิออกบ่เชื่อ
ของข้อยเจ้าเฒ่าแล้ว
เออถ้าเบิ่งโลด <laughs> ไผกับไผเถอะวะ
เออ
อีหลาสิดังกว่าติ
เออ
อีหลาสิดังกว่าติงวันนี้
แม่นจ้ะ
อีหลาเริ่มแม่นแล้ว
จ้ะ
ไปเบิ่งหนังอีกบ่
ไปจ้ะ
อีหลาไปเบิ่งหนังครั้งแรกขึ้นไปได้เลื่อนเกือบตกบ่ลูก
จ้ะ
มันเป็นจังไดความรู้สึก
บ่รู้จ้ะ
มันสิตกบ่มันสิหงายบ่
โอ้ มันสิหงายหลังบ่ โอ้
ย่านหงายหลัง
แบบนี้ต้องเอาไปฝึกทหารใหม่มั้ง
งวดนี้ของน้องลิต้าตัวไหนลูก
ตัวไหนบอกพ่ออาร์ตเนี่ย
สามห้าเจ็ดจ้ะ
สามห้าเจ็ดแล้วของยินุชตัวไหน
เก้าสี่สี่
แล้วของใครจะออกเนี่ย
อีหล่าจ้ะ
โอ
อืม
เอ้้ยของยายพี่
ของข้อย
เครื่องเดินแต่วันนี้
เออ
เครื่องเดินตอนจบ
เออเครื่องเดินตอนจบที่แรกมอยมอยพี่น้อง
เอาเบิ่ง เออ
โอ้ไป
ครับผมสำหรับแนวทางนะครับผมของน้องริต้าและก็ของ เจนุสนะครับผมได้ในคลิปเดียวกันเลยนะครับผม เอฟ ซี ท่านไหนที่ชอบ นะครับผมก็พิจารณาดูได้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมรับชมเพื่อความสนุกความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมสำหรับคลิปนี้แอดขออนุญาตจบลงเพียงแค่นี้ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ